สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มามาเห็นภาพนี้ไหม หนังสือพิมพ์เพิ่งออกมาวันนี้แหละ เริ่มเลยเห็นไหม ที่เมืองนอกนี้เนาะที่ยุโรปเขาก็จะช่วงนี้เป็นช่วง เห็นไหมคะเขียวๆเต็มเลยธรรมชาติ เขาเรียกว่าผักกระเทียมป่า แบดเราก็จะกำลังขึ้นแล้วเห็นไหมเดินป่า อืม Das riecht nach Frühling ใช่ เห็นไหมเขาบอกว่ามันเริ่มงอกขึ้นแล้ว กระเทียมป่าเขามาทำเก็บมาใส่จากธรรมชาติไร้สารนะคะ ไปเก็บกับกระเทียมป่ากับ Vivi ไหม เตรียมตะกร้าเล็กๆแล้ว เต็มตะกร้านี้ก็ <laughs> เอามาทำแต่ฝรั่งเขาเก็บมานิดเดียวอ่อนๆเขาก็จะมาใส่สลัดนะคะ เห็นไหมเขาเขียนข้างบนว่า in der Küche brauchen คือต้องการใช้สำหรับในห้องครัววัซานแปลออกมาแล้ว เตรียมตะกร้า Vivi จะไปเก็บแต่เราคนอีสานไปเก็บไอ้กระเทียมป่ามาทำอะไร Vivi สั้นโอ้ยมาของดองไหมเอามาทำส้มผักดองแซ่บแซ่บเสียงสูงเสียงสามแซ่บมากค่ะนะคะ ธรรมชาติดีที่สุด ถ้าเรารักธรรมชาติเดินเข้าป่าเราจะได้กลิ่นไออบอุ่น หน้าเห็ด เพื่อนๆเขาก็ไปเก็บเห็ดแต่วิไม่กล้าไปกลัว <laughs> อยู่คนเดียวเนาะกลัวนะคะ หน้าเห็ดเห็ดถ้าเกิดจากดินอุดมสมบูรณ์นี้มันจะอืมมันจะมีรสชาติสุดยอดนะคะ เพื่อนเขาไปเก็บเห็ดมา คลิกเข้าไปดูมีเห็ดป่านานาพันธุ์นะคะ ที่เมืองนอก ใครถามเนี่ย Vivi ก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์มา ยี่สิบเอ็ด ปียี่ปีหน้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็กลับ ยี่สิบสาม ปีก็กลับคืนสู่เหย้าแล้ว come back Thailand แล้วก็ก็เหมือนธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็สอนให้เรากลับสู่ธรรมชาติมันก็จะน่ารักทำอะไรมันดีหมดถ้าเป็นธรรมชาตินะคะ เราอย่าฝืนธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ไปก่อนเด้อสิไปเก็บ ใครอยากจะไปเก็บผักมาทำเนี่ยหนังสือพิมพ์ออกอาทิตย์นี้แล้ว ผักงอกแล้วเข้าป่าก่อนนะ ไปไปเก็บกระเทียมป่า พี่น้องแมว คนอีสานชอบทำผักดอง Vivi ชอบผักดองไม่รู้เป็นอะไร มันกินกระป่นกระเซปะปะเข้าป่า เก็บผักนี้เก็บแป๊บเดียวมันเยอะมากเห็นไหม เห็นสีเขียวๆไหม เกิดขึ้นเองทุกๆปีตามธรรมชาตินะคะ สวิตเซอร์แลนด์ก็เห็นไหม คนยุโรปจะรู้ผักแบะเหลาแบะเหลา เกิดธรรมชาติพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์เห็นไหม นะคะเขาไม่ตัดไม้ทำลายป่านะฝรั่ง ไปละมา let's go ไปเลย จะมาใส่สลัดก็แซ่บมาก ไปแล้ว